สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปีที่ 61 28 กันยายน 2564 ค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำผู้บริหารพนักงานร่วมวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สักการะพระภูมิเจ้าที่และร่วมกันเคารพธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย Thai National Flag Day ครบรอบ 104 ปีภายในสำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมทั้งร่วมพิธีทำบุญเจริญพระพุทธมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้บริหารและพนักงาน PEA เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปีที่ 61 วันที่ 28 กันยายน 2564 โดยกิจกรรมวันสถาปนาในปีนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีที่ 61 PEA ยังมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าให้บริการประชาชนด้วยการนำ Digital Transformation เข้ามาปรับใช้ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี อาทิระบบ Smart Grid ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญและเป็นมิติใหม่ในการให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย ช่วยลดระยะเวลาการดูแลระบบกระแสไฟฟ้า รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถในการควบคุมสั่งการ และวิเคราะห์การใช้พลังงานของผู้ใช้ไฟฟ้า เพื่อสร้างเสถียรภาพด้านพลังงานให้กับประเทศพร้อมทั้งรองรับพฤติกรรมของผู้ใช้ไฟฟ้าและอุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปจากการใช้พลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นและส่งเสริมให้มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นด้วย
ในโอกาสครบรอบวันสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปีที่ 61 28 กันยายน 2564 ผู้บริหารและพนักงาน PEA ยังคงเดินหน้าให้บริการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อตอบสนองความต้องการใช้ไฟฟ้าของประชาชน และพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็ง มุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านพลังงานทั้งในและต่างประเทศค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ